สวัสดีค่ะ FC แล้วก็คนดูที่น่ารักทุกคนเลยที่เข้ามาดูคลิปของ Tati Tarot นะคะ ส่วนคลิปวันนี้ก็จะเป็นคลิปอัปเดตคำถามต่างๆที่คนดูส่งเข้ามากัน คุณอยากจะได้คำตอบอะไร คุณก็ส่งเข้ามาได้นะคะคำถามคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยว่า โอเคนะมีคำถามนี้นี่นี่อยากให้ทำให้หน่อยก็ทิ้งไว้เดี๋ยวเราจะทำให้ คลิปนี้ไม่มีแบ่งแยกราศีนะคะ ดูได้ทุกราศีเลยเช่นเดียวกันกับคลิป Collective เหมือนกันเลย อันนี้ก็เป็น Collective แต่จะเป็น Collective ด้านคำถามถามมาต่อไป แล้วก็ไม่ใช่คลิป pick a card นะคะ คลิปก็จะสั้นๆไม่ถึง 10 นาที กระชับกระชับคำถามหนึ่งก็จะ1คลิป ดังนั้นเลยคำตอบก็จะอยู่ในนี้ แล้วก็ ถ้ารักกันชอบกันอย่าลืมกดติดตามนะคะ อย่าลืมดูโฆษณาให้ด้วยนะ หลายๆคนชอบจะคอมเมนต์ทิ้งว่าดูโฆษณาให้จนจบแล้วนะคะ ค่าอาหารน้องเหมียวนู่นนี่นั่น ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ที่สนับสนุนกัน เดี๋ยวนะมีอะไรอยากจะฝากอีก โอ้ เดี๋ยวให้ดูไพ่ก่อน วันนี้เราก็จะใช้ไพ่อันนี้ เดี๋ยวให้ดูด้านหลังเขานิดหนึ่งสวยมากๆเลยนะคะ เผื่อสนใจอยากจะไปซื้อมาเก็บสะสมไว้ แต่ก็จะอ่านยากนิดนึงนะ เพราะว่าเป็นภาษาฝรั่งเศส แต่ว่าเราก็ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรกับเขานะ เพราะว่ามันมีเพื่อนๆหลายคนชอบคำถามเขียนคำถามทิ้งไว้ไงว่าไพ่อันนี้คือไพ่อะไรสวยดี ก่อนที่เราจะลืมเราให้ดูเลยดีกว่า เนี่ย นี่นะคะ El Tarot Deck แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้สวยน่ารัก กล่องสีชมพูน่ารักมากเลย ชมพูดำ โอเค สำหรับคนที่ดูคลิปแล้วเรารู้สึกว่าคำตอบมันยัง ไม่ค่อยมีความมั่นใจกับมัน ยังไม่เติมเต็มคุณยังไม่ได้สร้างความมั่นใจว่ามันจะใช่หรือไม่ใช่ รายละเอียดที่จะดูดวงส่วนตัวอยู่ข้างล่างนะคะ กดเข้าไปแล้วก็ทักทายกันมาดูส่วนตัวได้เลย จะได้ไม่ต้องมีความคาใจอะไรใดๆอีก เพราะว่า คลิปเนี้ยมันก็เป็นพลังงานรวมดังนั้นคำตอบก็จะได้แบบรวมๆเนาะโอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเพราะว่ามันผ่านมา2นาทีละเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องของเราเลยดีกว่ามาดูกันว่าคำถามที่มีอยู่ตอนนี้มีอะไรกันบ้างนะคะโอเคค่ะ ค่ะคำถามที่47นะคะเขายังอยากมีเราอยู่หรือเปล่าอ่ะมาดูซิว่าเขายังอยากมีเราอยู่ไหม หรือว่าไม่อยากแล้วหรือจะยังไงนะคะ เขายังอยากมีเราอยู่หรือเปล่า โอเคอ่ะดูสิอยากไหมTemperance Reverse นะคะ Six of Pentacles Reverse เหมือนกัน ว้าว The World Reverse ค่ะ แล้วก็ Four of Pentacles Upright อีกหนึ่งใบแล้วเดี๋ยวค่อยเปิดไพ่เพิ่ม Two of Pentacles Upright ยังอยากมีอยู่ค่ะ แต่เราจะขอเตือนอย่างหนึ่งนะคะว่า การที่เขาอยากมีคุณในชีวิตส่วนหนึ่งนั่นมาจากผลประโยชน์บางสิ่งบางอย่างที่เขาต้องการจากตัวคุณด้วย อาจจะไม่ใช่เรื่องเงินเรื่องทองหรือผลประโยชน์ใดๆที่จับต้องได้ แต่ผลประโยชน์ในที่นี้อาจจะหมายถึงพลังงานของคุณนั่นเอง บางคนเขาจะมีความรู้สึกอยู่อย่างหนึ่งคือว่าเขาตกหลุมรักคอนเซปต์ของความรักนึกออกไหม ดังนั้นคนประเภทนี้เขาจะชอบเวลาที่มีคนมาชอบเขา ดังนั้นถามว่าเขายังอยากมีคุณอยู่ในชีวิตไหม ยังอยากมีค่ะ แต่จะเป็นในรูปแบบของผลประโยชน์มากกว่าการที่จะมีในรูปแบบที่ว่าคบกันเป็นฟงเป็นแฟน ดังนั้นอันนี้คือเอาไปใช้ได้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือเป็นอะไรก็ตามแต่นะคะ เดี๋ยวเราขอเปิดไพ่เพิ่มดีกว่า จะได้แบบเห็นภาพรวมชัดๆ Three of Wands Reverse นะคะ แต่เราจะบอกว่าคนคนนี้ก็จะไม่ได้ทุ่มเทอะไรให้คุณนะ เพราะเขา อันนี้ต้องขออนุญาตพูดตรงๆเลยว่า เขาอยากจะเก็บคุณไว้เป็นตัวเลือกตัวเลือกหนึ่งเท่านั้นเอง King of Swords Upright แล้วเขาพูดอะไรมาให้เชื่อเขานะ อะไรที่มันแย่ๆ อันนี้ต้องพูดว่าแย่ๆ ไม่ใช่เรื่องที่ดี Chariot ยังอยากมีอยู่ค่ะ ยังอยากมีอยู่แต่ขออภัยด้วยเปิดไพ่มาไม่เจอเรื่องความรู้สึกเลย มีแต่เรื่องความมั่นคง อย่างเดียว ดังนั้นสิ่งที่คนคนนี้ต้องการจากคุณในการเก็บคุณไว้ก็คือ ต้องการเก็บพลังงานของคุณไว้เพื่อสร้างแรงขับเคลื่อนในชีวิต อันดับแรกเลยนะ สร้างแรงขับเคลื่อนจากแรงบันดาลใจจากแรงผลักดันที่มาจากคุณ ดังนั้นอย่างที่เราบอกมันจะมีคนอยู่ประเภทหนึ่งที่ตกหลุมรักคอนเซปต์ของความรัก ดังนั้นคนประเภทนี้จะชอบให้มีคนมาหลงรักตัวเองหรือชอบตัวเอง เหมือนหว่านเสน่ห์ไปเรื่อยเพื่อให้คนนู้นคนนี้มาชอบเรา แต่ถามว่าจะชอบตอบไหม นั่นคืออีกเรื่องหนึ่ง ดังนั้นเขายังอยากมีคุณไว้ในรูปแบบนี้ ยกเว้นกรณีที่แย่จริงๆเลยคือ อยากมีคุณไว้ในการขับเคลื่อนชีวิตในรูปแบบที่ต้องการความมั่นคงทางร่างกาย และความมั่นคงทางการเงินจากคุณ ดังนั้นคนคนนี้เป็นคนค่อนข้างเห็นแก่ตัวนะคะ ไพ่ขึ้นมาตั้งแต่ใบแรก ใบที่สองเห็นแก่ตัวมาก ดังนั้นเลยอะไรก็ตามแต่ที่เกิดขึ้นระหว่างความสัมพันธ์นี้ ไม่ถือว่าเป็นความสัมพันธ์ เพราะดูแล้ว มันยังไม่ได้ไปไกลถึงขนาดนั้น หรือถ้าเคยเป็นความสัมพันธ์ตอนนี้อาจจะไม่ใช่แล้วนะคะ ในความรู้สึกเขานะ ดังนั้นเลย ถ้าคุณถามคำถามนี้และอยากรู้คำถามนี้นั่นหมายความว่า ไอสิ่งที่มันเกิดขึ้นรอบๆตัวคุณกับเขานี่มันไม่โอเคละถึงได้อยากรู้คำถามนี้ เพราะถ้ามันดีคงไม่มีใครอยากถามว่าเขายังอยากมีเราอยู่ไหม นั่นหมายความว่าเขาต้องปฏิบัติตัวต่อคุณไม่ได้ดีสักเท่าไหร่เพราะไพ่มันขึ้นมาเขาก็ไม่ได้ปฏิบัติตัวดีอยู่แล้ว และเขาก็ไม่ได้ให้อะไรคุณแล้วก็ไม่ได้ทุ่มเทอะไรคุณเลย ดังนั้น ก่อนที่เขาจะทิ้งเราไป เราไปเองดีกว่าค่ะ เพื่อศักดิ์ศรีของตัวเองด้วยเนาะเพราะเท่าที่ดูแล้วอย่างที่บอกคือ มีแต่เหรียญมีแต่เรื่องผลประโยชน์ เดี๋ยวเราขอเปิดไพ่เพิ่มนะคะ เผื่อมีความรู้สึกอะไรออกมาไม่มีเลย เหมือนเดิม Queen of Swords Reverse คุณอาจจะคิดว่าเขาคือ Divine Counterpart เขาคือคู่ของคุณเขาคือนู่นคือนี่ไม่ใช่นะคะ เพราะเขาอยู่กันคนละตำแหน่ง ดังนั้นเลยไพ่ขึ้นมาบอกว่าเราอาจจะคิดไปเองแล้วก็คิดมากไปว่าเขาอาจจะเป็นคนนั้นก็ได้ คนนั้นก็ได้ในที่นี้คือ คุณอาจจะมองว่าเขาอาจจะเป็นตัวจริงของคุณในชีวิตที่จะเข้ามาแล้วเพื่อที่จะมาเป็นคู่ทงคู่แท้ไพ่แนะนำมาว่าไม่ใช่ อันนี้คิดเยอะไปนะคะ อีกสักสองใบก็แล้วกันThe Moon Reverse จริงๆ คุณก็รู้ด้วยนะ ลึกๆว่ามันเกิดอะไรขึ้น แต่จะยอมรับมันหรือเปล่านั่นอีกเรื่อง อาจจะยอมรับถึงตั้งคำถามนี้มาเนาะThe Death ยังอยากมีอยู่ค่ะ เขายังอยากมีคุณเขาไม่ได้อยากให้คุณไปไหน แต่จะไม่ได้มีการเริ่มต้นใด ๆ ที่มันมั่นคงกว่านี้นะ ทุกสิ่งทุกอย่างจะอยู่เท่านี้เลย แล้วคุณก็จะหล่อเลี้ยงเขาไปวันๆด้วยพลังงานดีๆของคุณ แล้วสุดท้ายแล้ว สิ่งที่คุณได้รับกลับมาจะเป็นพลังงานลบๆ อ่ะ เดี๋ยวเรายังค้างคาใจขออีกใบสุดท้ายก็แล้วกันเนาะ ก่อนจะหมดคลิปไปนะ Devil ค่ะ โอเคเลย ตอบโจทย์ได้มากที่สุดเลยว่า คนคนนี้เป็นแค่เหมือน vampire energy ที่คอยดูดพลังงานคุณไปเท่านั้นเอง ดังนั้นคำตอบก็คือเขายังอยากมีคุณอยู่ค่ะ แต่ยังอยากมีคุณแล้วเก็บคุณไว้ในรูปแบบของตัวเลือกตัวเลือกหนึ่งที่คอยผลักดันชีวิตของเขา อย่างน้อยเขาหันกลับมาก็อ้อคนนี้รักเราคนนี้ชอบเราแค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นปกป้องศักดิ์ศรีของตัวเองโดยการเดินจากมาน่าจะดีที่สุด หรือถ้าคุณยังไม่แน่ใจตรงนี้นะคะ มาดูดวงส่วนตัวจะดีที่สุดเลย เพราะว่าดวงส่วนตัวจะให้คำตอบได้ชัดเจนที่สุด มากกว่าการมานั่งตอบคำถามแบบรวมๆแบบนี้เนาะ แต่ถ้าไม่สะดวกดูก็ไม่เป็นอะไร หรือถ้าคุณคิดว่าคุณพอใจกับคำตอบนี้แล้ว มันน่าจะเป็นไปในทิศทางที่คุณคิดไว้แล้ว โอเค ตามนั้นนะคะ มา แล้วก็อยากได้คำตอบอะไรทิ้งคำถามไว้ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะ เจอกันคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย